มาฮะต่อไว้กับในเรื่องเสริม Divided นะครับผมมา แล้วก็มาถึง chapter เจ็ด กันแล้ว
God damn it.
โอ้บ้าเอ้ยบ้าจริงๆ
Shut your trap.
หุบปากซะไปเร็วไปเร็วไม่ต้องพูดมาก
Let's go! Let's go! Move it! Oh my god.
โอ้พระเจ้าพระเจ้าเขาตายแล้วเขาตายจริงวะเนี่ยบ้าจริงบ้านะ เมื่อกี้คือไอ้เมสันมันยิงเด็กใหม่ไปนะครับไอ้เด็กใหม่ที่แบบมากับเราคือไอ้เด็กคนเมื่อกี้มันแบบ มันเป็นทหารนะมันโดนกัดนะครับไม่มั่นใจนะว่าโดนกัดหรือเปล่าแต่แบบเมื่อกี้นี่คือแบบ
Let him have it!
มันซอมบี้มันง้างมือไปแล้วอ่ะแล้วเมสันแม่งก็ยิงเลยนะครับยิงหัวเลยอ่ะคือไอ้เอ้ยมึงให้เขาตัดสินใจหน่อยก็ไม่ได้ แม่งเมสันแม่ง เอาจริงมันใจเด็ดมากนะครับแต่ว่า <laughs> ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่นะครับมัน ส่วนตัวสำหรับผมผมว่าผมไม่โอเคนะฮะถ้ามีคนในลูกหมูเป็นแบบนี้นะฮะ แม่เอาจริงๆนะแบบมันเหนือ เหนือคำสั่งของตัวหลักที่เราเล่นอยู่ไปมากเลยนะครับ แล้วก็ต่อจาก part ที่แล้วเลยนะครับที่คุณได้ยินเสียงแม็กกี้กับเฮเรนไปนะครับก็คือเอาง่ายๆนะครับมันจะเป็นตัวเชื่อมกันไปถึงเนื้อเรื่องหลักนะครับที่ผมได้เล่นไปแล้วนะฮะเล่นจนจบไปแล้วอ๋ออ๋อมีแต่จะอธิบาย อืมเสียบคอแม่งก็เอาง่ายๆนะครับว่าเสียงเมื่อกี้ก็คือเสียงเฮเรนกับแม็กกี้นะครับก็เป็นสาเหตุแบบว่าเฮเรนกับแม็กกี้เจอผู้หมู่ผู้หมวดกาเซียได้ยังไงนะฮะเดี๋ยวเราก็จะรู้กันในตอนจบของ part นี้แล้วนะครับซึ่งแน่นอนอย่า spoil นะจ๊ะแม่ spoil คุณถูกแบนเด้อไม่มีการปลดแบนแล้วนะฮะแม่ ยิง โอ้สี่นัดสุดท้าย ใช้ไม่คุ้มเลย <laughs> ซอมบี้มันไม่กูกันเท่าไหร่นะครับ อืม แม่เจ้า บ้านร้างน่ากลัวว่ะ ตอนนี้ก็ห้าทุ่มสิบห้านาทีแล้วนะฮะเล่นจบน่าจะห้าทุ่มครึ่งพอดีนะครับก็พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่เอาจริงพอได้อยู่ อืม อืม กระสุนแม่งเป็นเส้นเลยอ่ะอุ้ย นี่ไง อุ้ย
Light him up!
Light it up อืมยิงเปล่าๆ <laughs> นี่เข้า safety
God damn it, Mason! I told you to help him!
บ้าเอ้ยเมสันฉันบอกให้นายช่วยเขานะ
I did.
ก็ช่วยว่าไงครับเขาโดนกัดใช่ไหมแบบพวกเฮ้
He was bit. Yeah.
ใช่ครับผมก็เห็นแบบนั้น
I saw.
I'll make sure they put
ฉันจะดูให้แน่ใจว่าพวกเขาจะเอาคุณเข้าคุกสำหรับเรื่องนี้นะคุกทหาร
Gonna tell on
อ๋อคุณจะรายงานเรื่องนี้กับผมอย่างนั้นเหรอ
The way I see it,
แต่ตามที่ผมเห็นนะเจ้า
that boy was dead the second you sent us
หนุ่มนั่นตายไปแล้ว ตั้งแต่ที่ วินาทีที่คุณส่งพวกเราผ่านหลุมนรกนั่น
This is on you.
แล้วความผิดของ คุณไว้แหละ
I'm just trying to get us all out of here, okay?
ฉันแค่พยายามจะช่วยให้พวกเราทั้งหมดออกไป จากที่นั่นโอเคไหม
Just let me do my fucking job!
ให้ฉันทำหน้าที่ของฉันสิเว้ย เดือดเดือดเดือด
The plane should be up ahead.
เครื่องบินควรจะอยู่ข้างหน้า นั่น
Let's get the hell out of here.
ออกไปจากที่นี่กันเถอะครับ เมื่อกี้เขาก็บ่นประมาณแบบว่าเออเมสันเขาฉันบอกให้คุณช่วยเขานะไม่ใช่ไปยิงเขาเมสันมันก็บอกว่าจากที่ผมเห็นน่ะเออคนอื่นเห็นน่ะก็แบบโดนกัดแล้วเออไม่น่ารอดแล้วตัวเราก็เลยบอกว่าเออขอดูให้มันแบบชัวร์ก่อนไม่ได้เหรอแม่เมสันมันก็เลยบอกว่าโอ้ยมันน่ะตายตั้งแต่ตอนที่คุณสั่งพวกเราเข้ามาแล้วอะไรแบบนี้ประมาณแบบประชดนะครับว่าคำสั่งนี้มันเป็นคำสั่งฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้นะฮะแบบภารกิจ mission ที่แบบยังไงก็ไม่รอดอะไรแบบนี้นะฮะแหม่ก็แล้วมันก็โทษเรานะฮะทั้งที่มันเป็นคนยิงนะครับ แหม่สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปเลยนะฮะ เจ๋งเจ๋ง <laughs> เจ๋งจริงๆแหม่แล้วเราก็เอาปืนโจรสลัดมานะฮะเอาจริงนะปืนนี้มันแบบกระสุนผมสังเกตดีๆมันเป็นเนี่ยมันเป็นปลอกปลอกเหมือนอาหารหมาที่มันแบบ <laughs> ที่มันแบบอยู่ในหน้าปกเกมเลยนะครับคือไอ้ตรงที่ว่ามันเป็นไอ้กล่อง lucky box อะฮะเออ เนี่ยเป็นแบบกระปุกแบบนี้เลยไอ้อาหารหมาฮะแหม่สรุปคือมันเอาอาหารหมามาใส่เป็นกระสุนเหรอ แหม่ เดี๋ยวผมจะต้องเล่นอีกสี่ mission นะครับเกมก็จะจบแบบสมบูรณ์ใน mission นี้นะฮะซึ่งเราก็จะเหลือเอ่อ mission เสริมอีกประมาณ สามสี่ mission ก็จะจบกันแล้วนะครับสำหรับเกม Into the Dead นะฮะซึ่งผมได้ทำการพิจารณาและไตร่ตรองไปเรียบร้อยนะครับว่าผมจะเล่นจบแค่แบบ bad ending นะครับ แหมเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่รู้สิผมเอาเวลาที่ผมจะเสียไปเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับคือเอาจริงเกมนี้มันมี mission ให้เคลียร์เพื่อปลดเนื้อเรื่องนะครับผมไม่ค่อยแบบยังไงไม่ค่อยมีเวลาขนาดนั้นนะฮะ
Blue Lance, Blue Lance,
บูแรนบูแรนคุณได้ยินเราไหม
do you copy? Fuck's sake.
บ้าเอ้ย ได้ยินแล้ว นี่คือบูแรนทราบแล้วเปลี่ยน
Finally.
ในที่สุด บูแรน
Blue Lance, this is third platoon.
นี่คือกองทหารที่สาม
Request immediate evac at I say Uniform Victor one three seven eight two six.
ขอการอพยพ ทันทีที่พิกัดที่ หนึ่งสามเจ็ดแปดสองหกเปลี่ยน
Over.
ปฏิเสธกองทหารที่สามพื้นที่นั้นอันตรายเกินไปย้ำพื้นที่นั้นอันตรายเกินไปเรากำลังถอยกลับเปลี่ยน
What? No!
อะไรนะไม่นะ
No, we need you!
เราต้องการพวก คุณเราติดอยู่ที่นี่
We're stuck out here! You can't do this!
คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้ เสียใจด้วยครับ ผมทำอะไรไม่ได้คุณต้องช่วยตัวเองแล้ว จบการติดต่อเท่านี้อายบ้าชะมัด <laughs> เฮ้ย
Got any more bright ideas?
มีความคิดดีๆอีกไหมล่ะครับ ไอ้แค่นี้ไม่ช่วยว่ายังจะ <laughs> ไม่ช่วยว่ายังจะประชดอีกไอ้นี่เมสัน
Blue Lance, Blue Lance, hello?
บูแลนบูแลนฮัลโหล
Do you copy?
คุณยังได้ยินเราไหมครับเสียเวลาเปล่านะพวกเขา
You're wasting your time.
ไม่มาหรอก
They're not coming. It's over.
มันจบแล้ว
Fine.
ก็ได้
This is where our path ends.
ถ้านี่คือจุดจบของผมแล้วก็ก็ เอาสิ
So be it. I'm just gonna make sure I take a bunch of those things down with me.
ผมก็จะพาเจ้าพวกนั้นไป ตายพร้อมๆกับผมแล้วกันฮูว้าเดี๋ยว
That's it.
พอได้แล้ว
Fall in!
ตั้งแถว
You mind telling us what the hell's going on?
บอกเราหน่อยได้ ไหมครับว่าเราจะทำบ้าอะไร ต
Pathfinder got hit driving through this area.
ัวจับเส้นทางโดนโจมตีในขณะที่มัน
There might be something left of them we can use.
ขับผ่านตอนนั้นอาจมีบางอย่างที่เรา เอาไปใช้ได้อยู่นะไปกันเถอะ
Let's move!
โอเค เหมือนแบบเราจะถูกสอยแล้วก็มีคนมารูดของไปนะครับ ก็ไปดูว่ายังมีอะไรที่ยังใช้ได้อยู่เปล่านะครับ ไป เหลืออีกไม่กี่ mission นะครับ ประมาณสาม mission เราก็จะจบ part นี้ไปเรียบร้อยนะฮะ มันน่าจะไม่เกิน สิบหกสิบเจ็ด นาทีนะครับ จากการเดาของผม เพราะว่าตอนนี้เราก็อัดมาได้ประมาณ เจ็ด นาทีแล้ว อืม
Concentrate fire!
เจ็ด นาทีกว่า หรือไม่ก็ หก นาทีกว่านะฮะ แต่การคาดเดานะฮะ มาห้าทุ่มยี่สิบต่อกันไปยาวๆนะครับทุกท่าน แม่เอาให้จบ ตูม แต่จริงๆนะ Into the Dead เป็นเนื้อเรื่องซีรีส์ที่ค่อนข้างจะอยู่กับผม ในช่องนี้นานพอๆกับ Shadow Fight เลยนะฮะ <laughs> แต่ในปัจจุบันก็น่าจะมีอะไรที่นานกว่านี้นะครับ แต่จริงๆนะมันก็นานสำหรับเกมมือถือไปนะฮะ อุ้ยเมื่อกี้พลาดพลาดกล่องกระสุน วิ่ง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 แบบฮันทาโร่ <laughs> เอาเอาเอาออกมาวิ่ง วิ่งให้วิ่งให้เหมือน <laughs> วิ่งให้เหมือนแฮมทาโร่หรือเปล่า ของอะไรก็คือมันไม่ทันตะวัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ มันร้องแบบนี้เปล่าวะ <laughs> แหมท่อนร้องมั่วมากนะครับเมื่อกี้ มาหกสิบเมตร โอ้โห ด้านหน้าบ้านร้างด้วย เหลือไว้สักสองนัดให้มัน นี่เข้า save ปืนนะฮะ
The convoy should be up ahead.
เครื่องน่าจะตกอยู่ที่ข้าง หน้านั่นนะ
There might be something salvageable.
อาจจะมีบางอย่างที่เราเอามาใช้ได้ เดี๋ยวนะ ผมขอถามให้เคลียร์ใจผมหน่อยนะครับ
We're heading for some godforsaken killing field looking for scraps.
เรากำลังมุ่งหน้าไปยังแดนสังหารเพื่อค้นหา เศษโลหะอย่างนั้นเหรอครับ
That's the plan.
นั่นเหรอแผนของคุณ
That's the plan.
นั่นแหละแผน โอเคก็ได้นะฟังนะ
Listen,
ครับ
if you want to walk into that clusterfuck, fine.
ถ้าคุณอยากจะเดินไปสู่หายนะนั่นก็ได้นะ
But you're going alone.
แต่คุณต้องไปคนเดียว
It's gonna be night soon.
ฟังนะ อีกเดี๋ยวก็จะมืดแล้วเราเดินไปที่จุดนัดพบ
We won't make the rendezvous on foot.
ไม่ทันหรอกนะ
I'll take my chances.
ผมจะลองดูนะครับ
I'm going through the valley.
ผมจะลองเดินข้ามหุบเขาไป พวกนายจะตามมาด้วยไหม
You boys coming?
Mason,
เมสัน อย่าทำแบบนี้นะ
don't do this.
It's nothing personal.
อย่าโกรธผมเลยนะครับ
I just...
ผม
Sorry.
ผมขอโทษจริงๆ เชียร์ไปกันหมดเลย ทิ้งผู้หญิงไว้คนเดียวไอ้บ้า
Hail, Holy Queen, Mother of Mercy.
วันทาพระราชินี พระแม่ ผู้ทรงเมตตา
O life, O sweetness, and O hope.
เ ป็นชีวิตความอ่อนโยนและ ความหวังของลูกลูกเป็นลูกหลานที่ถูกเนรเทศของเอวาขอ
To thee do we cry, the banished children of
วันทา
To thee do we send up our sighs,
ร้องหาพระแม่ ถอนใจด้วยความคร่ำครวญ
mourning, weeping in this valley of tears.
ร่ำไห้ในเหวน้ำตานี้ ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะท่องวันทามารีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็นอีกบทซะงั้น อืม เอาธนูมาเล่น <laughs> ไม่ใช่ Green Arrow แต่ก็จะเล่นนะฮะ อืม เอ้ย ยิงกันตัวลอย นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห ยิงกันแบบแรงมันถีบด้วยนะฮะ ซอมบี้พวกนี้ ยังไงเนี่ย ง้างแล้ว อืม ยิง โอ้โห ได้แต่กระสุนเบลนิ่ง เฮ้ย เดี๋ยวจู่ๆกระสุนธนูก็เพิ่มขึ้นมาเองนะครับ มานะฮะ แปดร้อยเมตร กับอีกสอง mission เราก็จะเล่นจบกันแล้วนะครับ อุ้ย เกือบ โว้ย อย่านะ มาบาวนิ่งอีกห้าสิบนัดนะครับ อยู่ๆอะเบื่อๆ พูดจริงๆนะฮะ เบื่อๆ ไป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 อืม นิดเดียวนะครับอีกนิดเดียว โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นนะ อืม โอ้โหไอ้พวกซอมบี้พวกนี้ก็เยอะเหลือเกินนะฮะ แม่เจ้า อย่าเข้ามาขัดขวางการทำงานของฉันสิ อืม นี่แน่ โอ้โหยิง ปาระเบิดไปแล้วตูมเรียบร้อยนะฮะเป็นโกโก้คัน อุ้ยกระสุนจะหมดละ Come on man อืมอืม พอได้อยู่นะครับเหลืออีกสอง mission ชิวๆชิวๆ Browning แม่ชื่อปืน อ่ามีการขึ้น save ปืนนะครับ มีเสียงปืนจากระยะไกล
I hear shots.
ฉันได้ยินเสียงปืน ด้วยนะมันเกิดอะไรขึ้น
What's going on? Hello?
ฮัลโหล
Do you copy?
ได้ยินฉันไหม เหมือนจะแย่นะครับ
Ah.
เฮ้ยบ้าเอ้ย นี่แหละฮะ มันทิ้งกันน่ะ แผนที่
Okay, let's
โอเคมาดูกันเถอะ
just
แค่ต้องหาตำแหน่งของฉันน่ะนะ มาสูบไม่รู้ตำแหน่งตัวเองเลย <laughs> แม่ชีวิต ช่างแสนบาลัยกันนะฮะ หลบก่อน หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรครับทุกท่าน วิ่งกันไปแบบยาวๆ แบบยาวเลยนะฮะ อืม sticky bomb ไปเลยครับ โอ้โห มีซอมบี้ scientist เพิ่มเข้ามาแล้วนะฮะ นักวิทยาศาสตร์ โอ้โหหลบ <laughs> ผมไม่ค่อยจะยิงเยอะเท่าไหร่นะครับ คือกระสุน bomb กับกระสุนปืนอันนี้คือมันยิงช้ามากนะฮะ มันแบบต้องกะระยะนิดนึงนะฮะ ผมไปแบบเก็บเก็บกระสุนไปให้ได้มากที่สุดนะครับ อุ้ยเกือบ สวยวะ reload นานได้ปืนนี่ เอ้า นั่นไงว่าละโดนจนได้ มัน reload นานมากเลยครับ ไม่ใช่นานมากดิ คือแบบยังไงอะถ้าคุณอัปเกรดมาไม่เยอะมันก็นานแหละ แต่แบบอันนี้ขนาดผมอัปเกรดเต็มนะ มันยังแบบ reload ยังนานน่ะ อืมจริง แต่ข้อดีคือมันเป็นลูกซองมันกระจายมันแรงนะฮะ อุ้ย อุ้ย ไม่โดนเลย แม่กระจายไม่สู้ไอ้ปืนสองบ้องของผมอะ เอ้ย มาพลาดไม่ได้วะ โอ้โห ระเบิดมีสี่ลูกนะครับ ใช้ไปเลย โอ้โห ตาย สี่ร้อยเมตรครับทุกท่านกับกระสุนอีกแค่สิบสี่นัด มามีด้านหน้ามีให้เติม ได้อยู่โอเคได้กระสุน grenade มานะฮะ grenade launcher อืมสองร้อยเมตรมาเกมจะจบกันสักที อืมลั่นไป ยิงระเบิดไปแล้ว เว้นให้กระสุนหมดเลยฮะทุกท่านอืมอืมลอยลอย โอ้ยิงไม่โดนตัวสุดท้าย มานัดสุดท้ายให้มันเก็บไว้นะฮะ โอเค อ้ายในที่สุด
Finally.
ฉันก็เจอมันสักที
Hello?
ฮัลโหล ผู้หมู่ครับ ทุกอย่างมันเลวร้ายไปหมดเลยครับตอนนี้พวกผมถูกล้อมแล้ว โอ้เสียงซอมบี้นะฮะ ผมผมหยุดการบุกของพวกมันไม่ ได้เว้ย
What happened to the others?
มันเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่นๆชอตายแล้วครับ ผมไม่รู้ว่าเมสันเขาไปไหนเขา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 แค่ทิ้งพวกเราไปเฉยๆไปครับ
Okay.
โอเค
Stay there.
รอฉันอยู่ ตรงนั้นนะฉันกำลังไปรับคุณ
I'm coming to pick you up. No one left behind.
จะไม่มีใครถูกทิ้งเมสันแม่งมาก เป็นทหารได้ไงวะ ทหารทิ้งเพื่อนนะฮะ ผู้บูครับผู้บู
Get in, hurry!
ขึ้นมาเร็วเร็วเข้า อ้ายพระเจ้าผมคิดว่าตัวเองต้องตายซะแล้ว ผมขอโทษจริงๆนะ ครับ
Save it. Hit the gas.
ช่างเถอะเหยียบได้แล้วพวกมันมากันแล้ว
They're coming.
อ้าบ้า จังไปกันเถอะเร็วเข้า
Let's go! Come on!
จี๊ปนะฮะน่าเป็น ซี เจ สาม จี๊ป Wrangler ซี เจ สาม ป่ะเนี่ยเดานะครับเดาเดาทรงแบบนี้ ซี เจ สาม เปล่า <laughs> แต่เอาจริงนะครับพอดูสังเกตเนื้อเรื่องเสริมนะที่มันเป็นเนื้อเรื่องเสริมโดยเมสที่แบบเมสันมันทิ้งเราแล้วออกไปโดยเฉพาะอ่ะ เอาจริงนะผมมองว่าเมสันเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะเห็นแก่ตัวนิดนึงแต่เอาแหละผมก็เข้าใจแบบว่าแบบมันคือยังไงอะกฎการเอาชีวิตรอดนะครับประมาณแบบว่าตัวเองต้องมาก่อนอืมก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นนะฮะแต่จากที่ผมสังเกตคือเมสันมึงไม่คิดจะช่วยใครเลย <laughs> ต้องสังเกตได้ดูจากเนื้อเรื่องเอ่อที่ผมเคยเล่นไปนะครับที่มันเป็นแยกของเมสันนะครับคือเอาจริงเมสันแม่งเหี้ยมากไปขโมยของไม่พอไอ้เหี้ย <laughs> ไปให้ให้เร็วกว่านี้ไม่ได้อีกเหรอ กาเซียมันบ่นนะฮะ ก็เอาไปว่าส่วนตัวผมผมไม่ค่อยชอบเมสันเท่าไหร่นะฮะ เจ็ดร้อยเมตรหกร้อยเมตร โอ้กาดจะยาวชีวิตจริงผมว่าบ้อง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ร้อนแล้วก็แดงแล้วก็น่าจะแบบละลายวะนะฮะ กาดยาวขนาดนี้เร็วเข้า mission สุดท้ายเอาจนเดือดเลยว่ะ สามร้อยเมตรนะครับทุกท่านอืม ไม่แปลกใจที่ว่าตอนต้นเกมมันไม่ให้เราเลือกปืนนะฮะ เพราะว่ามันให้เราเลือก เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า อยู่แล้วนะครับ วันพัดเก้าเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้วเฮ้ยระวัง ไม่ทันแล้วนะครับ ชนนี่แหละไม่ให้กูขับ <laughs>
Hey,
เฮ้
you okay?
ผู้หมู่คุณโอเคไหมครับ
Corporal.
Yeah,
ใช่
I'll be fine.
ฉันยังปกติดียังโอเคดี
Ugh.
โอ้ย
Who's in charge here?
ใครเป็นใครเป็นคนดูแลที่นี่วะ
Oh, well,
เอ
you are.
อก็คุณไงครับ
And we've taken heavy casualties.
คนของเราเจ็บและตายมากมายแทบไม่มีพวกเรา
There's barely any of us left.
เหลือรอดเลยครับ
I don't think there's much of anything left anymore.
ฉันไม่คิดว่าจะ มีอะไรเหลือสักเท่าไหร่ซะแล้ว สนะ
Command cut us adrift.
ผู้บังคับบัญชาตัดหางปล่อยวัดพวกเรา
Christ,
ละ
so that's it.
พระเจ้าอย่างนั้น สินะ ครับตอนนี้พวกเราคงต้องพึ่งตัวเองแล้วสินะครับ
We're on our own then. Yeah, we picked up two civilians.
เออใช่ครับ ผมรับพลเรือนมาสองคนครับ
No clue what they were doing all the way out here.
ผมไม่รู้ นะว่าพวกเขารอดมา ตลอดเส้นทางนี้ได้ยังไง
What's her name?
เธอชื่ออะไรอ่ะ
Maggie.
แม็กกี้
Is she okay?
เธอโอเคไหม
She's scared.
เธอกลัว น่ะ
It's been a long
เจอเรื่องร้ายๆมาทั้งวัน
Don't worry, Maggie.
อย่าห่วงไปเลยแม็ก กี้
It's okay.
ทุกอย่างจะต้องโอเค
We'll look after you.
พ วกเราจะดูแลเธอเอง
So what's next, Corporal?
แล้วจากนี้เราจะเอายังไงดีครับผู้หมู่ เรียบร้อย จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อเรื่องเสริม ก็แปลว่าสำหรับคลิปนี้ผมในการโอเคต้องขอบคุณทุกท่านที่ดูแต่ต้นจนจบนะครับ เอาไว้เจอกันใน part ต่อไปกับเกมต่อไปนะครับสำหรับ part นี้ผมไปแล้วครับผม บ๊ายบาย